ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิวนะครับผมดาวรุ่งของลิเวอร์พูลนะฮะ Fábio Carvalho นะครับผม Fábio Carvalho นะฮะก็ถือว่าตัวดีไหมยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน ยังไม่เคยเล่นนะแต่มาให้แรกนะครับผมอุ้ยสไตล์ดีนะ พวกหาช่องในกรอบเขตโทษได้ดีนะพวกนี้นะฮะโอเค Fábio Carvalho อยู่ที่93นะครับผมบุญแล้ว93นะฮะโอเค stat นะครับผมทำเกมรุก78ก็ไม่ได้เยอะนะ นะ control 86เลี้ยงบอล87และบอลกับตัว84ส่งสั้น81เปิดบอล78นะครับจบสกอร์70นะฮะความโค้ง71Acceleration 73 speed 83 speed ต้น87นะครับผมแล้วก็ balance 91 stamina 85 balance ดีนะครับผม stamina ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม นะฮะแต่เป็น สไตล์แบบ ในกรอบเขตโทษอ่ะคือวิ่งขึ้นดีอ่ะนะแทงบอลก็ต้องสวยนะครับผม skill นะฮะสับขาหลอก cut behind turn ยิงลูกพุ่งยิงโดยไม่ต้องจับบอลและบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องนี่ไงมาแล้วนะแทงบอลทะลุช่องเปิดบอลพุ่งมี skill เรียกฟาวล์นะครับผม นะฮะ Fábio Carvalho นะฮะโอเค ประมาณนี้จะลงสนามครับผมมานะจะลงสนามโหมดแจกทองนะฮะไปครับผมลุย โอเคครับผมมา
The opening day of the competition, accompanied by all the regular hope and expectation.
เกมแรกนะครับผมสำหรับคา ร์วัญโย นะจะ ดีหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะเพราะ ว่า
Teams start together on the same line.
มันก็ยังดาว รุ่งอยู่อะ นะพวกค่าพลังก็ยังไม่ได้สูงมากครับผมแต่ถ้า
Everybody has nothing.
เล่นได้ก็
Countless editions of this competition have provided so much drama down the years,
คือดีอยู่นะ ถ้ามันเล่นได้ อนาคตไกลนะ วันเนี้ย นะคาร์วัญโยครับผม
so much romance as well.
มา
This year's vintage will no doubt do the same.
เกม แรก จะดี ไหมขึ้นเกมแทงบอลสวยๆ
You can sense that extra spring expectancy in everybody's step.
assist จะมีหรือเปล่า รอดูนะ ครับผม มา
Even
ที่คาร์วัญโยครับผมสักส้นมาเมสซี่คาร์วัญโยวิ่งแล้วไปฮาเลน
passing is crisp and sharp.
เหมือนมีการเหล็กแม่ นะเอา
Well, that has certainly made things interesting.
มาที่คาร์วัญ โยครับผม ฝากให้ฮาเลน
Now it's Haaland.
โดนชนยังได้ฟาวอยู่ ยังได้ฟาวอยู่
Certainly caught him there. It's a free kick.
เนี่ยถ้ายิงฟรี คิกไม่น่าได้นะครับผม
Well, I think the alternative was to stand there and do nothing while he tried to...
คาร์วัญโยยิงฟรีคิกไม่น่าได้ นะ คาร์วัญโยครับผม
Haaland.
ฮาเลนไทยมาคาร์วัญโยมา ตรงนี้
Real chance here.
ปาด มา <laughs> ไม่ถึงเมสซี่
Plays it in low.
ปั่นไม่ได้อีก นะ ยังไม่ได้ครับผม คาร์วัญโย
That has certainly made things interesting.
ฝากอินเนสตาก่อน ขึ้นยากอยู่นะ
Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to
ขึ้นยากอยู่นะ เนี่ย มาที่ฮาแลนด์ แทงเข้าวันโยมาวะนึกว่าจะมาซะเลย วะ
Gets his pass away.
แม่
Oh, that's a key interception.
วิ่งขึ้นสวยนะวิ่งขึ้นสวยนึกว่าจะมา ซะแล้ว
Iniesta has chosen to stay despite rumours to the contrary.
มาฝากให้เมส ซี่แทงให้เมสซี่อีกที
Played out wide.
เมสซี่
Messi.
เปิดไม่ทันแล้ว โอ้โห
It's out for a goal kick.
นะฮะมัวแต่เหยียดขาไงเข้ากลางผมอินเนสตา
Kimmich.
ฝากฮาเลน ออกข้าง ก่อน
Long ball out to the right.
ข้างเมสซี่วนไทย มาคาวันโย
Oh, that is a nice touch.
ไม่ถึง นะรู้สึกว่ามันจะออกข้างกันนะคา
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
วันโยไม่ได้อยู่ กลางแบบจ๋าๆนะเห็นออกข้างเยอะอยู่นะ
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked.
นะอุ้ยดู โอเคผมจบเกมครึ่งแรก
The referee brings the first half to a close.
ฮะ ถือว่า
What it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
ยังไม่ได้ดี นะผมว่า ยังไม่ได้ดีมากแล้วก็มันไม่ ได้อยู่ตรงกลางอ่ะ มันออกริมเส้นอ่ะเอาฝั่งขวาแทบจะทับตำแหน่งกับเม สซี่แล้วอะ
Any opinion you'd like to express on the first half?
นะครับผมคามันโย นะ
Yeah, I think they'll be happy with that scoreline.
ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย
I just hope the second half is as good as the first.
อยู่ในตำแหน่ง ที่ดีสักเท่าไหร่นะ
It's been pulsating stuff.
ผมว่า คามันโยครับผม แต่ส่งสั้นโอเคอยู่นะ
If you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half.
มา ขึ้นหน้ามาเมสซี่เมสซี่ไปก่อน
Manchester United clearly have been the better side for me.
ไม่น่าไหว วนมา คามันโย ฝั่งนี้
Yeah, I know the score doesn't quite reflect it, but if they go about their game in the same manner as the opening 45 minutes,
คามัน โย ฝากเพื่อน ไม่ ได้ ปะ นะจะ ลำบากครับผม
things really should improve.
ตั้งเกมกันใหม่ มาที่
And it's Iniesta.
อินเนสตา เมสซี่พลิก เห็นไหมคามันโยมันไปอยู่ตรงเมสซี่เลยอะเมื่อกี้ เนี่ย
Well, they could break here.
มันไม่อยู่ตรงกลางปะก็เลยเดายากว่ามันจะไปทางไหนกันแน่
He is through here.
เนี่ยมาอยู่นี่เลยครับผมอยู่ริมเส้นเลยอะคามันโย เนี่ย มาที่คาวันโยครับผมฝาก มาฮาเลน
Iniesta, the scorer already in the game.
คาวันโย ไปแล้วครับผมโอ้โหดูดิ
Oh, delicate chip through.
ขึ้นมาถึง นี่ครับผมเปิดเข้าในนี่มาโอ้โห เชี่
Oh, Manchester United!
ยสวยครับผม นะฮะ
And there it is, his 10th goal, his first
คือไม่เปิดดีมากลูกนี้ โค้งๆคือแบบไม่ได้ลึกมากครับผมคาวันโย
mini milestone.
โอ้โหจับริมเส้นได้ไปเลยปะเนี่ย
A lovely header, but really it was all about the delivery.
ผมไม่รู้ว่า มันยืนริมเส้นได้หรือเปล่านะ ไม่รู้นะว่ายืนได้
Oh, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it, it really is.
หรือเปล่าแต่พอไปเปิด บอลริมเส้นไม่ดี เฉยอะ เนี่ย มาที่ฮา เลน ฝากคาวันโยเอาจังหวะนี้แทงสวยๆโอ้โหสวย
Manchester United go into the lead.
จริง สวยจริง
Yeah, for me, this team seems to find it easier to attack than defend, but now they're going to need to dig in at the back.
ดึงมา ลีลา เยอะไปหน่อย เนี่ย
Good pressure, no shortage of purpose here.
มาที่คาวันโย ฝากเมสซี่ เอาไปคืน ฮาเลนคอไหมอุ้ยเหล็ก จังหวะเหล็กพอดี นะ มาที่ฮาเลน
Well, the question now is whether they can sustain it.
ฝากคาวันโยไป ให้เมสซี่ เมสซี่เอามาคืน เนี่ยเอายังได้อยู่
So all square, and not for the first time.
มาที่โดครับผม ฝากคาวันโยฝั่งนี้
Well, that goal just serves to give them the momentum and psychological edge now at this stage, but for me, they've got to chase a winner.
เมสซี่ วิ่งแล้ว มา ต้องเปิด โอ้โหเมสซี่เปิด ช้าจังวะ เนี่ยไม่ทันใจเลยเมสซี่เวลาเปิดเนี่ย คาวันโยผมลงต่ำเหมือนกันนะ แต่ส่งบอลแม่นนะ
Messi.
ส่งบอลแม่นนะคาวันโย มาแม่นทุกดอก
2 minutes to be added on.
นะครับผมให้ดู
Oh, it's a promising build-up, this.
เปิดให้
Plenty of really nice passing.
นี่มา นี่มา รูชนนะครับผม โอเคผมจบเกมนะ
And the referee brings it to a close.
ฮะ ถือว่า ทำได้ดีไหม
They've done it.
ผมว่าจับ ยืนริมเส้นน่าจะดีกว่า
They have what they wanted. You look back on the game then, Jim.
เอา จริงนะ จับยืนริมเส้นน่าจะมีโอกาสที่แบบวงเปิดอะไร
Manchester United really can't be too unhappy despite only getting a draw.
เงี้ยดีกว่า นะครับอยู่ตรงกลางมันไม่ อยู่อะดิ นะครับผมมันไม่อยู่ตรงกลางมันออก
Their ultimate goal was to get the job done, and they've done exactly that.
ริมเส้นตลอดเลย นะคาวัน โย ก็ได้ไป 7 นะถือว่าโอเคอยู่
Yeah, a win
นะ
would have been the icing on the cake, but
ครึ่ง แรกเนี่ยรู้สึกว่ายังจับ ทางไม่ถูกว่า
I don't think there'll be too many complaints.
มันไม่อยู่กลางมันอยู่ริมเส้นนะครับผมพอมันอยู่ริมเส้นได้ เปิดเฉย
That's it for tonight's match, so it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me
ได้เปิดและ เปิดแม่นซะด้วยนะ โอเคไปต่อเกมที่2 กันนะครับผมไปฮะ
and to wish you all, accompanied by all the regular hope and expectation.
โอเคผมมา เกมที่2สำหรับคาวาโยนะครับผมเกมแรกดีไหมดีอยู่นะค
The entrants start together on the same line.
รึ่งหลังเริ่มแบบโอเคมานะครับผมส่งบอลดี
The years. So much romance as well.
นะ
This year's vintage will no doubt do the same.
ส่งบอลดีนะแต่เปิด บอลเกินคาดนะครับผม
You can sense that extra spring expectancy in everybody's step.
แต่ skill เปิดบอลก็มีไง นะมา เกมที่ 2 นะฮะ มาที่ฮาเลนแทงเข้าวันโยคนเดียวโดนชนกลิ้งเลยครับผมคาวันโย
Haaland. Oh, important interception.
ลงมาช่วยเกมรับได้ด้วยนะ มาค่อนข้างดีอยู่นะถ้าเล่นไปนะครับผมตรงกลาง
Lampard. Manchester United are still to register a shot on target.
คา วาโยไปครับผมคน เดียวฮะฮาเลนวิ่งสิครับพ่อหนุ่ม
As a matter of fact, a shot of any type.
เอาเมสซี่ก็ได้ครับผมฝั่ง นู้น
Towards the flank.
เดี๋ยวยังมาดักได้ นะฮะ
Is it out?
มาที่คาวาโยฝากเพื่อนก่อน
Iniesta.
เอาไปคืนแหม
Poor pass that, sloppy.
ได้อยู่ได้อยู่ นะ
And it's Neymar.
มาที่คิมิกคาวาโยแทงลูกนี้สวยๆนะครับผม
Passing is crisp and sharp.
เปิดเข้าในฮาแลนด์โอ้ โหไม่เข้า
He's in for the header!
นะ ฮะ
And he's there to make a great save.
โอ้โห เล่นไปเล่นมาก็
Well, as Tesco, Peter, the keeper has just received an A+ grade.
สนุกนะไอ้คาวันโยเนี่ย นะฮะ คือมันขึ้นดีลงรับดีด้วยนะนะไม่ใช่ว่าบุกอย่างเดียวรับก็ได้นะ นะฮะมาที่คาวันโยครับผมโอ้ยฝั่งนู้นว่างมากเปิดไปให้เมสซี่
Lampard. Played out towards the right wing.
เป็นเอ้ยมันไม่ใช่เอ้ยเป็นเนย์มาร์ว่ะ ไม่เป็นเนย์มาร์มาอยู่ฝั่งนี้วะ
Gets away from his opponents.
เนย์มาร์ ดึงเข้ากลาง คาวันโย
That's really well controlled.
ขอ นะครับผม ความพริ้วมันยังไม่เยอะนะยังไม่คล่องตัวเท่าไหร่พลิกตัวยังไม่ได้ฮะ
Well, he had a really good... That pass needed to be better.
คาวันโยอีกแล้ว ให้เนย์มาร์ ฝากมาฮาเลน
Haaland.
ฮาเลนไม่มีที่ ไป
Yeah, that works for me. The denial of movement, blunt and brusque.
เมสซี่ครับผมเมสซี่แทงคาวันโยลูก นี้ยิง
Good ball, great chance!
มีเซฟ ซ้ำได้ไหมไม่ได้โอ้โห
It is a corner.
เอาว่ะนะครับผมสไตล์เริ่มมาแล้วฮะช่องในกรอบเขตโทษนะครับผมแม่ได้ยิงติดเซฟครับผมคาวันโยนะ โอ เคผมจบเกมครึ่งแรกสำหรับ
And that'll be the final action of the first half.
เกมที่ 2นะ ฮะ ถือว่าเกมนี้ ก็
Both sides have drawn blanks.
ยังเดือดเหมือนเดิมนะ
They have toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
สองสั้นดีมากเลย นะสอง สั้นแทงบอลอะไรเงี้ยเปิด บอลอย่างเงี้ยโอเคนะ นะฮะโอเคนะเกมรับก็ลงมาช่วยได้เกมรุก
So we reach the halfway point.
ก็ดีนะครับผม
Manchester United really did turn up the tempo at the end of the half and
นะถือว่า ใช้ได้เลยครับผมสำหรับคาวัน โย นะฮะ ทีเนสตา
keep producing good spells.
ตรงกลางเลมพาร์ด คาวันโยให้ฮาร์ด
It's been a half with significantly more positives than negatives, I feel.
เล่น เบียดกันอยู่เบียดอยู่ยังได้อยู่ฮะ
After 45 minutes, it is still goalless.
ยังได้บอลอยู่ ปาดเข้ากลาง เลมพาร์ด
A change perhaps after half-time.
โอ้โหเยอะเหลือเกิน คนเยอะเหลือเกิน
And we're already back underway here.
นะฮะ มาที่คันเชโลคาวันโยฝาก
Manchester United clearly have been the better side for me.
เลมพาร์ด นะฮะ
Yeah, I know the score doesn't quite...
ถึงเร็ว มาก
Bruno Fernandes is offering an apologetic gesture of sorts.
คาวันโยอีกแล้ว ฮาเลนไม่ถึงไทยมาที่ เนมาร์ อุ้ย
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
ไปครับผม ได้ไหม ได้ไหม ยังได้อยู่ โอ้โห สองสาม คนก็ไม่ไหวนะบางที
He's left his man.
นะฮะ
Eases him off the ball.
หาเล่นนะผม คาวันยูตอกส้นมาแทงมาคืน
Doesn't get the pass he's looking for.
ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึง มาที่เน มา
And he's in on goal.
โอ้โหคาวันยูโอ้โหบาง ออกโอเค
And they've got a throw.
ออกไปแล้วอะ แหมมันก็ไม่ได้แข็งนะมันก็บางนะ ล้ำหน้าหรือเปล่าไม่รู้
Gets into some space.
เปิดไปก่อนได้ขึ้นแหม
João Cancelo knocks it away.
เนี่ย มาที่คาวันยูครับผม
Lampard.
ฝั่งนี้ว่าง
Long ball out to the right.
นี่มาวน วนพลิกมา ฝากคาวันโย ไปฝั่งนู้นก่อน เน่นมากนะหาเล่นมาคาวันโย
That's been cut out, well played.
ยังไม่ได้ฮะ
Breakthrough. Oh, this is fully deserved for me because they've shown great heart and spirit.
มาที่ดูครับผม ฝาก เบคเคน มาที่โรนโดมี
It's their time from here, or dare I say, threw it away now.
คนวิ่งคาวันโยวิ่ง ขึ้น แต่ส่งไม่ทันว่ะเสียดายฮะ โอเคครับผม
And that is it.
เกมที่2นะเกม นี้ไม่พลาดท่าโดนครับผมแต่
Referee has seen enough.
ก็
One goal settled it.
ตึงๆอยู่นะ
A tense and exciting game
ตึงๆอยู่แต่ เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะ
just got away.
เล่นง่ายกว่าเกมแร กว่ารู้ทางรู้จุด
Final thoughts, Jim? Manchester United really were sleepwalking in central defence, and the alarm just never went off.
นะครับผม รู้ทางรู้จุดแต่ก็ ยังดีไม่พอ ที่จะ ชนะได้ นะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะฟอร์มก็โอเคนะแทงบอล ขึ้นเกมอย่างเงี้
And all that remains for me is to thank Jim Beckham.
ยสวยๆเหมือนกันนะ สำหรับ
That's it from us tonight.
คาวานโยนะครับผมโอ้ยล่างสุดเลยปะ
A very good evening to one and all.
เนี่ย ไม่ล่างไม่ล่างนะครับผมคือส่งบอลแม่นหลายจังหวะนะแต่จังหวะจบมันอาจจะทำได้ไม่ดีแทงบอลทะลุช่องเงี้ยยังไม่ค่อยมีในเกมนี้นะแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นะก็โอเคอยู่นะก็อนาคตไกลอยู่นะคนนี้เล่นง่ายอยู่นะมันเล่นไม่ยากนะครับผมเล่นไม่ยากของสั้นเปิดบอลดีก็คือง่ายแล้วถ้าตำแหน่งนี้นะเคลียร์ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.